ถ้าจะไปซื้อแบบนั้นให้เราอะไม่ต้องเอาเงินสดมาให้เราดีกว่า เอาเงินสดมาให้เราดีกว่า อยากอยากให้นักใช่ไหมก็เอามาเอาเงินสดมาเก็บไว้ที่เราได้อุ่นใจไว้กับเรา ตอนนี้เราก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่าราคากระเป๋าอะมันสูงมาก มองให้เหมือนเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยให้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 คิดนิดนึงว่าอันไหนมันจะซื้อมาขายไปราคามันยังโอเคอยู่ ไม่ใช่แบบวันนี้ซื้อมาวันขายต่อเอาเงินหายไปหลายบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พูดให้เขาคิดนิดนึง ยินดีมากค่ะ <laughs> คือจริงๆน่ะเขาเขาเป็นคนที่ชอบหาของขวัญสรรหาของขวัญให้เราอยู่แล้ว แล้วเขาก็แอบรู้ว่าสิ่งที่เราอยากได้มันเหมือนมันมันมูลค่าเยอะ
อืม
แล้วมันก็เหมือนการลงทุนเนาะเราก็บอกเขาแล้วช่วงเนี้ยถ้าอย่างที่ทุกคนรู้ช่วงนี้แบบสินค้าพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแพงราคาสูง
อืม
มันก็เหมือนการลงทุน มันก็ต้องเลือกจังหวะช่วงในการซื้อนิดนึงว่าควรจะซื้อช่วงไหนที่ราคาดีราคาไม่ดีราคาสูงราคาต่ำอะไรเงี้ยเราก็เหมือนพูดดักคอเขาไปแล้วว่าถ้าจะไปซื้อแบบนั้นให้เราอะไม่ต้องเอาเงินสดมาให้เราดีกว่า อ่า ก็ยังดีที่ยังเชื่อฟังไม่ไม่ไม่ไปซื้อให้อย่างน้อยก็เป็นแบบอยากอยากให้นักใช่ไหมก็เอามาเอาเงินสดมาเก็บไว้ที่เราได้อุ่นใจไว้กับเรา
ก็คือให้เป็นเงินสดเหมือนให้เราแบบไปซื้อเองได้อยากได้อะไรก็ซื้อเองอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ก็ จริงๆเขาก็ตั้งใจเหมือนออมเงินก้อนหนึ่งไว้ให้เป็นของขวัญอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่เอาจริงๆนะณตอนนี้เราก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่าราคากระเป๋าอ่ะมันสูงมากอย่างอย่างอย่างที่บอกกันซื้อกระเป๋าซื้อทองหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนการลงทุนเราก็ต้องดูจังหวะช่วงเวลามีเงินอะมีได้แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินให้เป็นด้วยอืมค่ะถอยรถค่ะอย่างที่ทราบกันค่ะเป็น
ค่ะ
passion ของเขาก็เขาจะเปลี่ยนรถประมาณสองปีครั้งหรือปีกว่าปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องงามยามดี <laughs> ขำแรงมากเป็นเรื่องงามยามดีค่ะก็เพิ่งถอยคันใหม่ค่ะ
ส่วน
ห้ามไม่ได้ไม่ห้ามไม่ไม่ได้ห้ามค่ะห้ามไม่ได้แต่ว่าก็จะพูดให้คิดนิดนึงว่า ควรจะดูรถที่ซื้อมาขายไปแล้วราคามันยังไม่ตกอ่าให้เหมือนอ่ะเหมือนกระเป๋าโยก็มองให้เหมือนเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยให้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 คิดนิดนึงว่าอันไหนมันจะซื้อมาขายไปราคามันยังโอเคอยู่ ไม่ใช่แบบวันนี้ซื้อมาวันขายต่อเอาเงินหายไปหลายบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พูดให้เขาคิดนิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามเขาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดก็เห็นที่พีเคไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเหมือนบ้านต่างๆอะไรเงี้ยของทุกอย่างที่เขาซื้อถ้าไม่มีลูกก็คือสุดท้ายก็จะยกให้ภรรยาหมดเลย
อ๋อ เป็นมีหลักฐานแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ก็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 แบบนั้นค่ะก็คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกมีทายาทอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้มันก็เป็นหลักตามธรรมชาตินะเนาะเขาก็อายุเยอะกว่าเราเยอะหลายปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดพูดไว้แต่แต่ว่าวันนั้นมันยังไม่มาถึงหรอกค่ะ <laughs> ก็ยังต้องยังยังต้องใช้ชีวิตด้วยกันไปอีกเยอะค่ะแน่นอนอยู่แล้วแหละไม่มีใครโยเชื่อว่าไม่มีใครที่แบบทำบ้านแล้วงบมันไม่บานปลายแต่ว่าความสุขมันอยู่ที่แบบตอนที่เราเข้าไปอยู่เนาะความสุขมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าอืม
ค่ะ
แล้วเหมือนเราทั้งคู่อะครับอ่าได้มีการวางแผนล่วงหน้าไหมว่าเราจะลงทุนกับอะไรบ้างในอนาคตอะไรแบบเนี้ยครับ
แน่นอนมองมองอยู่ค่ะจริงๆมองไว้หลายอย่างเลยแต่ว่าเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อาจจะต้องคิดนานหน่อยนิดนึงมองยาวๆหน่อยก็ยังไม่ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่แต่ก็มีไอเดียมีศึกษาหาข้อมูลไว้อะไรอย่างเงี้ย
มี plan ไว้บ้างแล้ว
ใช่มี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  plan สำหรับอนาคตข้างหน้าที่แบบเราจะอยู่กันสองคนตายายแล้วแบบว่าอาจจะแบบอ่าเป็นหาช่องทางไหนในการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าไม่น่าจะมีค่ะไม่น่าจะมีพี่พีเคเขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะตอนนี้โยก็ยังเป็นยืนยันคำเดิมนะแต่ว่าไม่แน่อะไรมันก็เกิดขึ้นก็ได้อะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมี